นี่ครับผม หลังจากที่เราเลี้ยวจากลงสะพานชลพฤกษ์มาก็จะเป็นถนนล้อคันคลอง นะครับ วิ่งมาประมาณ800 เมตร 900 เมตรนะครับ ก็จะมาเจอ หน้าแปลงครับผมจะเห็นรั้วคาวบอย ถนนเส้นนี้กำลังจะลาดยางนะครับกรมชลประทานได้ทำประชาภิบาลเรียบร้อยแล้ว ไม่นานจะเป็นลาดยางแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา เจอรั้วคาวบอยแล้วเลี้ยวซ้ายมา ล้อคันคลองมานะครับก็จะเจอปากทางเข้าเป็นรั้วคาวบอย เข้ามาอีก100 กว่าเมตรครับผมเข้ามาอีก100 กว่าเมตรก็จะเจอแปลงล็อกแรกที่เป็นล็อกที่1นะครับฝั่งที่เป็นล็อกที่1ล็อกที่5ล็อกที่17 28อะไรพวกนี้จะเป็นล็อกแรกที่ติดถนนเส้นนี้นะครับผม เข้ามาก็จะเห็นวิวอลังเลยครับ ทุ่งหญ้าทุ่งนากำลังเหลือง ภูเขาเด่นชัดเลยฮะ ไม่ใช่เด่นชัดธรรมดาเป็นพาโนรามาเลยครับผม เหลือ7ล็อกสุดท้ายนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเดินทางและไม่มีโอกาสได้มาสำรวจ เราก็เปิดให้โอนจองได้นะครับหักจากราคาซื้อขาย นะครับเดี๋ยวมาดูแปลงจริงกัน วิวสวยมากครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอล็อกที่1เห็นไหมฮะนี่ครับน้ำประปาเราได้จำไว้ให้ทุกล็อกแล้วนะครับผม ผ่านหน้าที่ทุกแปลงแล้วขอมิเตอร์ได้เลย ส่วนไฟนะครับผ่านหน้าทุกล็อกแล้วเหมือนกันส่วนในแปลงเดี๋ยวเราจะลงลูกรังและปักเสาไฟให้นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตทำให้ทีหลังเนื่องจากว่าฝนหนักมากนะครับดินยังแฉะมากฝนทุกวันเลยนะครับ สวยจริงๆครับทำเลสุดๆครับแปลงนี้สุดเท่าที่ผมเคยขายมาเลยก็ว่าได้นะครับชิดติดถนนรังสิตนครนายกห่างเพียงคลองกั้นในรัศมีแปลงเล็กแปลงเดียวในรัศมีจากกรุงเทพ ถึงนครนายก100 กิโล นะครับ ก่อนหน้าที่จะถึงเราประมาณ8 กิโลมีที่ดินเปล่าในโครงการบ้านจัดสรรขายตารางวาละ 15,000 นะครับผม ของเราเฉลี่ยแล้วตารางวาละ 7,000 กว่าบาทนะครับ เห็นไหมครับเส้นรังสิตนครนายก ก่อนถึงเมือง8 กิโลนะครับใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับใกล้สถานที่ราชการที่สำคัญมากมายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นศาลโรงเรียนนายร้อยจปร.นะครับก็ไม่ไกลใกล้สถานที่เช็คอินมากมายเช่นกันนะครับทำเลทองจริงๆครับแปลงนี้ ด่วนครับผม 7 ล็อกสุดท้ายเท่านั้นครับ